อ่ะเรามาดูวิธีการถอดตัวปั้มเบรกเนี่ยถอดแล้วประกอบคืนเนี่ยปั้มเบรกหน้า หนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ร้อยเวฟร้อย สกูปปี้ไอ หรือแม้กระทั่ง พี ซี เอ็กซ์ คลิก ไอ ตัวเนี้ยใช้หลักการในการถอดประกอบเหมือนกันหมดนะครับมาดูวิธีการอย่างแรกนะครับมาดูอุปกรณ์ก่อนหนึ่งตัว T เบอร์แปด ตัว T เบอร์แปด ตัว T เบอร์สิบสอง หรือจะใช้เป็นแหวนข้างเบอร์สิบสองก็ได้ปากใต้ก็ได้แล้วแต่ แล้วก็อาจจะมีพวกตัวช่วยงัดผ้าเบรกถ้าเกิดผ้าเบรกเนี่ยมันหนีบอันนี้เขาเรียกว่าเหล็กงัดยางใช้ไขควงแบนก็ได้ครับมาดูวิธีการขั้นตอนแรกน็อตมีอยู่สามตัว โบเบอร์สิบสองหรือน็อตเบอร์สิบสองตัวผู้บนและล่างส่วนตัวนี้จะเป็นสลักล็อกผ้าเบรกเบอร์แปด ขั้นตอนของผมจะทำนะครับผมจะทำการเนี่ยคลายสลักผ้าเบรกก่อน เบอร์แปดเนี่ยด้วยตัวที ขันออกคลายออกมาสักทวนเข็มนาฬิกานะวิธีการหมุนคือทวนเข็มนาฬิกาคลายออกมาสัก สองถึงสามรอบ ปึ๊บหมุนไปหนึ่งสองสามโอเคถอดออก อันต่อไป ถอดเบอร์สิบสองใช้ตัวทีบล็อกเบอร์สิบสองถอด ใช้แรงนิดนึงหมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนออก คลายออก เสร็จแล้วด้านล่างก็เหมือนกันครับถอดออกเหมือนกันเบอร์สิบสอง ทวนเข็มนาฬิกาออกแรงหมุนออก ง่ายๆครับเก็บน็อตไว้ให้ที่ ที่หาเจอง่ายๆนะครับระวังหาย เสร็จแล้วทำการเนี่ยดันผ้าเบรกออกมาเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขาออกมาครับเขย่ามาเรื่อยๆบางอันอาจจะผิดบ้างเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้ ได้มาแล้วอันนี้เป็นหน้าตาผ้าเบรก อันนี้เขาเรียกปั้มเบรกอันนี้เขาเรียกคาลิปเปอร์ สลักเบรกตัวข้างในสีฟ้าๆเนี่ยเขาเรียกผ้าเบรกนะครับ เวลาเบรกเขาจะพอเวลากำเบรกปุ๊บผ้าเบรกมันจะดันลูกเบรกมันจะดันเข้ามาทำให้เกิดการบีบ ทำให้เกิดการเบรกรถคือเกิดการแรงเสียดทานนั่นเอง พอเราไม่กำเบรกปุ๊บมันก็จะคลายตัวออก มาวันนี้เราจะถอดตัวนี้ออกกัน ขั้นตอนที่หนึ่งถอดน็อตเสร็จแล้วมาถอดสลักเบอร์แปดกันนะครับขันเลยครับอันนี้ง่ายเลยเพราะว่าเราคลายไว้แล้ว บางคนนะมาถอดข้างนอกมันจะค่อนข้างที่ขันยาก คนไหนข้อไม่แข็งก็จะขันไม่ได้เราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปครับ หมุนไปจนสุดเกลียวมันอ่าพอได้สุดเกลียวปุ๊บ ใช้มือดึงออกสังเกตนะ เราสามารถดึงออกตรงจำไว้นะครับว่าเนี่ยสลักเนี่ยมันจะตรงรูกัน กับผ้าเบรกด้วยเราทวนเข็มนาฬิกาไปเลยหมุนออก เวลาทำต่อจากนี้เมื่อคุณถอดสลักผ้าเบรกออกนะให้คุณเอามือเนี่ยวางอุ้มของปั๊มเบรกไว้ อ่านี่ผมจะถอดออกแล้วนะ ถอดสลักออกวาง ให้พวกเราเนี่ยจับปั๊มเบรกไว้ลักษณะประมาณสามสิบองศา ประมาณนี้ ขั้นตอนแรกให้ดึงออกมาคือผ้าเบรกตัวนอก ให้ทำการดึงอย่างนี้นะ ดึงโค้งอย่างนี้ แล้วก็ดึงออก สังเกตไหมมันจะมีคล้ายๆก้ามปูเนี่ย สามารถคล้องโค้งเข้าโค้งออกได้ ให้จำได้ไว้ด้วยนะครับว่ารูตัวเนี้ยมันต้องตรงกับรูสลัก ด้านนี้จะด้านหันเข้าไปด้านในประมาณนี้ ตัวลักษณะนี้ ตัวต่อไปสังเกตจะมีติ่งล็อกอยู่ แต่ก็ออกง่ายเหมือนกันดึงออกเลย ดึงออกประมาณนี้ ผ้าเบรกตัวนี้จะมีติ่งด้านหลัง สังเกตไหมมันจะมาล็อกกับตรงนี้ แล้วตรงรูกลมเนี่ยก็จะตรงกับตัวรูสลัก ประมาณนี้ มีสองตัว หันหน้าใส่กัน อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดมันหลุดออกมา วิธีการใส่ง่ายๆเลยครับ สังเกตเนี่ยมันจะมีติ่งเห็นไหมจะมีติ่งอันนึง ให้เราคว่ำด้านสั้นออกไปด้านนอก ด้านยาวเข้าไปข้างใน วางไปให้มันตรงกับล็อก โดยที่วางแล้วเนี่ย ให้มันดัง ให้มันลงล็อกปุ๊บ มัน ตัวเนี้ยจะไม่ ไม่ตรงกับรูสลัก จะวางประมาณนี้ จะไม่ตรงรูสลัก ในกรณีที่มีคนตอนที่เราถอดปั้มเบรกห้ามไปกำเบรกด้านบนเด็ดขาดนะครับ จะทำให้ลูกลูกสูบเบรกปั๊มเนี่ยขยับมาข้างหน้า เราจะใส่ยากขึ้น ถ้าเกิดมันกรณีที่กดแล้ว ให้ทำการอ่ะบีบเข้าไปเหมือนเดิมครับ ดันเข้าไปค่อนข้างจะใช้แรงมากเลย เอามาดูวิธีการใส่คืนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ดูผ้าเบรกที่มีลักษณะเป็นประมาณนี้ ถ้าผมเรียกง่ายก็คือเหมือนเต่าเนาะ ตัวนี้วางง่ายๆเลยครับ อย่างแรกนะครับ เอาติ่งเนี่ย วางประมาณนี้แนวนี้ เอียงไปสักนิดนึงนะ เอียงไปสักสามสิบองศา วางไปอย่างนี้ วางลงไปให้รูตัวนี้ให้มันตรงกับรูสลักแค่นั้นเอง แล้วก็ให้ตัวหางเนี่ยมันล็อกกับตัว ตัวไอ้ติ่งเดิมไว้ เสร็จแล้วอีกตัวต่อไป ตัวนี้ลักษณะเหมือนปู ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ เราจะไม่ได้หันหน้าสีฟ้าเข้านะ เราจะหันหน้าผ้าเบรกเข้า เราจะทำอย่างนี้ คล้องลงปุ๊บ แล้วก็ดึงคว่ำลง แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เรียบร้อย ขั้นต่อไป เสียบสลัก ก็ทำการเนี่ยกดตรงนี้ไว้นิดนึง กดลงไปนิดนึงเพื่อให้รูเขาเนี่ยมันตรงกัน เอาสลักผ้าเบรกเบอร์แปดเนี่ยหมุนเข้าไป เวลาหมุนนะให้เราหมุนดูดีๆหน่อยนะ หมุนไปก่อน หมุนไปเรื่อยๆ กดให้มันตรงรู หมุนไป หมุนไป ถ้ามันไม่เข้าเราก็ใช้แรงด้านขวานิดนึง หมุนเข้าไป บางทีอาจจะไม่ตรงล็อกก็ขยับขยับซ้ายขวานิดนึง แล้วก็ค่อยหมุนเข้าไป ถ้ามันหมุนได้ปุ๊บมันจะลงเกลียวพอดีแบบนี้ พอลงเกลียวได้ปุ๊บอ่ะเราหมุนไป ถ้าใช้มือไม่ได้ ให้ใช้ตัวทีต่อเลยครับ ตัวทีหมุนเข้าไปเลยครับ ตามเข็มนาฬิกาหมุนไป ยังไม่ต้องสุดเกลียวนะครับ หมุนไปสักครึ่งเกลียวพอดี นะหมุนไปสักครึ่งนึง เสร็จแล้วเรามาดูผ้าเบรกอ่ะแน่นแล้ว คราวนี้เราสามารถ ถ้ามันบีบอย่างนี้เราก็ใช้พวกไขควงแบนหรือ เหล็กงัดยาง ถ้าบีบออกเสียบไปแล้วก็งัดออกนิดนึงง่ายๆครับ ไม่ต้องไม่มีอะไรยาก งัดออกเบาๆ ให้มันเหลือรูที่ไว้วางผ้าเบรกได้ รู้สึกว่าวางผ้าเบรกได้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ได้เรียบร้อยแล้วเราก็เอารูเนี่ยอ้าไว้แล้วก็ไปเสียบกับผ้าเบรก ก็วางมันเลยครับเสียบกับผ้าเบรก ก็เล็งนิดนึงนะบางคนไม่เล็งก็เสียบไม่โดนก็ไม่เข้า อ่าขยับซ้ายขวาเข้าเสร็จปุ๊บดูรูด้วยคาลิปเปอร์ น็อตเบอร์สิบสองให้มันตรงกับโช้ค ส่องดูถ้ามันตรงปุ๊บมันก็หมุนน็อตเข้าถ้านี่ นี่ไงเข้าล็อกเลยถ้ามันตรงแต่ถ้าไม่ตรงขอให้ดันเข้าดันหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ตรงอย่าลืมส่องดูให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเข้าล็อกมันก็จะหมุนง่าย เสร็จแล้วใช้เบอร์สิบสองนะขันเลยครับ ขันไปตามเข็มนาฬิกาให้แน่นเรียบร้อย เอาให้แน่นเลยนะครับ ตามเข็มนาฬิกาแน่น ยังไม่เสร็จนะครับเรายังเหลือขันสลัก หมุนสลักให้แน่นเลยครับ อ่ะเรียบร้อยเสร็จวิธีการถอดประกอบผ้าเบรกหน้า หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็ประมาณนี้ ฝากให้ทุกคนไปเปิดดูแล้วก็ลองทำดูนะครับขอบคุณครับ